สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกเลยนะคะพี่ขาองค์แรกหนูก็จะประเดิมด้วยเป็นพระบูชาเป็นพระปิดตานะคะ หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระปิดตาอะไรค่ะพี่นะคะ ได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่นะคะ ได้มาสภาพนี้นะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ ปิดตาองค์นี้นะคะแม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ รู้แต่ว่าตรงหน้าเนี้ยแปะแผ่นทองไว้กับตรงนี้1ฝั่งนี้1ฝั่ง2ฝั่งค่ะพี่นะคะตามภาพนะคะ ตามภาพค่ะพี่ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจยังไงภาพไม่ชัดรบกวนพี่ๆแอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร 084-065-9180 ค่ะ นะคะพี่ เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาพระปิดตาไม่ทราบที่ค่ะ แป๊บนึง ปรับกล้องแป๊บนึง <laughs> โอเคค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นเบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มวัดนางหลวงปู่รอดวัดนายโรงค่ะพี่เพิ่งได้มาใหม่เลยนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะเป็นข้อมือนะคะอันนี้ขอไว้ที่900 บาทค่ะ เป็นข้อมือนี่แม่ค้าขอไว้ที่900 บาทนะคะพี่นะคะ900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขานะคะเป็นข้อมือค่ะพี่ขานะคะหลวงปู่รอดวัดนายโรงพร้อมเบี้ยแก้นะคะพี่เป็นเบี้ยแก้ปู่รอดวัดนายโรงนะคะพี่ขาแล้วก็พร้อมสายอย่างนี้นะคะพี่นะคะ น่าจะใส่ข้อมือแล้วค่ะพี่นะคะขอไว้ที่900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาตะกรุดมีอยู่5ดอกค่ะพี่มีรอยจานด้วยนะคะพี่ตะกรุด5ดอกนี้ของหลวงพ่อเดิมมีรอยจานทุกดอกเลยนะคะพี่เห็นไหมคะจะมีรอยจานทุกดอกเลยนะคะพี่ขานะคะเซตนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่น่าจะเป็นสายคาดเอวนะคะพี่เพราะมีเชือกให้ด้วยนะคะ หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะมีรอยจานทุกดอกเลยนะคะพี่มีรอยจานทุกดอกเลยค่ะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อเดิมค่ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงพร้อมตะกรุดค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงพร้อมตะกรุดอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขค่ะแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะ แล้วก็พร้อมตะกรุดอย่างนี้ค่ะแม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อทองสุข พร้อมตะกรุดจ้ะ600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันพร้อมตะกรุดเหมือนกันนะคะตะกรุดเก่าๆค่ะพี่ขานะคะพันเชือกเก่าๆอย่างนี้นะคะพร้อมเหรียญหลวงพ่อกันเก่าๆชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทเหมือนกันค่ะ ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกันพร้อมตะกรุดนะคะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวย เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยพร้อมตะกรุดค่ะพี่แล้วก็เชือกเก่าๆอย่างนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นหนุมานค่ะพี่ ด้านหลังจะเป็นหนุมานนะคะองค์นี้ขอไปที่600บาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไปที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขานะคะ เป็นตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานนะคะพี่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อพินะนะคะพี่ขอไปที่600บาทเหมือนกันค่ะพี่ ตะกรุดหลวงพ่อพินะนี่แม่ค้าขอไปที่600บาทนะคะพี่นะคะ มีการตักเชือกทั้งหัวทั้งท้ายนะคะพี่นะคะ เชือกเก่าๆตะกรุดเก่าๆของหลวงพ่อพินะค่ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นตะกรุดหนังนะคะพี่ตะกรุดหนังไม่ทราบที่ดอกนี้นะคะขอไว้ที่600บาทเหมือนกันค่ะ ตะกรุดหนังไม่ทราบที่นะคะพี่ขาขอไว้ที่600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาตะกรุดหนังไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นมีดสาริกาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ไม่ใช่งานนะคะพี่ขาเป็นกระดูกทำมาจากงามช้างค่ะพี่กระดูกงามช้างนะคะพี่ขาองค์นี้อันนี้เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ มีดสาริกาเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ที่เบอร์โทร 084-065-9180 ค่ะพี่ขานะคะเป็นมีดสาริกาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขานะคะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขามีดสาริกาหลวงพ่อเดิมจ้ะ ส่วนเล่มนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นมีดปากกาด้ามไม้นะคะพี่มีดปากกาด้ามไม้เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่800บาทจ้ะ นะคะพี่800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาเป็นมีดปากกาด้ามไม้นะคะพี่สนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขานะคะเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่800บาทค่ะ800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาเป็นมีดปากกาด้ามไม้พกพาได้สะดวกสบายจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระงั่งค่ะพี่ได้มา2ตัวนะคะพี่ขาได้มาใหม่เพิ่มอีก2ตัวนะคะพี่นะคะจะมีช่องให้ใส่เชือกด้วยนะคะพี่ขานะคะอันนี้1ตัวค่ะตัวที่1นะคะ ตัวที่1นี้หนูขอไว้ที่600บาทจ้ะ พระงั่งตัวที่1 600บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระงั่งตัวที่2นะคะพี่ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันค่ะมีช่องให้ใส่เชือกด้วยนะคะพี่ขานะคะ นะคะพี่ ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขานะคะมี2ตัวนะคะ EP นี้จะปิดตัวที่1ตัวที่2ก็บอกได้นะคะตัวคนละ600บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่แต่หนูก็จินตนาการจากภาพนะคะพี่ว่าผู้หญิงกับผู้ชายจูบกันนะคะพี่ค่ะน่าจะเป็นไม้แหละค่ะพี่เพราะว่าเบาหวิงเลยค่ะน่าจะเป็นไม้นะคะอันนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะ อันนี้หนูขอไว้ที่700บาทนะคะพี่หนูก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่ค่ะแต่ดูน่าคาดเดาน่าจะช่วยเรื่องความรักเลยค่ะพี่นะคะเพราะว่าผู้หญิงกับผู้ชายจูบกันนะคะพี่ขอไว้ที่700บาทจ้ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้นะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะพี่เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังอย่างนี้นะคะขอไว้ที่600บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขานะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขาเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จ้ะ ส่วนองค์นี้นะคะพี่ขาจะเป็นเหรียญอาจจะไม่ใช่เหรียญเป็นงาแกะเป็นงาแกะของหลวงพ่อเดิมเป็นนางกวักนะคะด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขานะคะข้างบนจะเป็นนางกวักข้างบนจะเป็นพญานาคนะคะพี่ชุดนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ องค์นี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์มาที่เบอร์โทร 0840659180 ค่ะพี่ขานะคะ หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็น งาแกะราหูอมจันทร์ค่ะ 1,000 บาทเหมือนกันจ้ะ เป็นงาแกะนะคะพี่เป็นงาแกะราหูอมจันทร์นะคะขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพร้อมโอน 1,000 บาทค่ะภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะหนูจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปทุกคลิปเลยค่ะเนี่ยค่ะเป็นงาแกะราหูอมจันทร์ 1,000 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นชูชกนะคะพี่ใต้ฐานจะต่อโค้ดอย่างนี้นะคะชูชกองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ชูชกองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทต่อโค้ดด้วยนะคะพี่โค้ดเลขอะไรไม่รู้เลข3หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้เป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะเป็นเหรียญสามเหลี่ยมค่ะพี่ทรงเหมือนนั่งพนมมือค่ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่เหรียญสามเหลี่ยมไม่ทราบที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อโสธรนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญเนื้อกะไหล่ทองกรมหลวงชุมพรนะคะพี่จะต่อโค้ดด้วยนะคะตรงไหนแล้วเห็นแบบ เขาบอกมาตรงไหนแล้วไม่รู้แต่ดูว่ามีต่อโค้ดด้วยค่ะพี่ นี่ใช่ไหมคะพี่นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่นะคะเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่เป็นเนื้อกระไหลทองหนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ค่ะนะคะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะพี่ค่ะที่ระลึกค่ะพี่นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันค่ะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ ปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่ เนี่ยค่ะ เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ค่ะจะมีหยักๆอย่างนี้ข้างๆนะคะพี่เหรียญไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นกรมหลวงชุมพรค่ะพี่จับขอบอย่างนี้นะคะเลื่อมจับขอบอย่างนี้นะคะองค์นี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ องค์นี้หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่เหรียญกรมหลวงชุมพรเลื่อนจับขอบค่ะ700 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่พระกิ่งเก่าๆองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันค่ะ เหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นแหวนค่ะพี่ขางูกินหัวกันนะคะหรือว่างูจูบกันก็ไม่รู้อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่แหวนนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมหลังเตารีดค่ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ หลวงพ่อพรหมหลังเตารีดนี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่หลวงพ่อพรหมหลังเตารีดค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้มีรอยจานนะคะขอไว้ที่500 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ค่ะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จ แหวกม่านด้านหลังจะเป็นสีวลีอย่างนี้นะคะพี่เนื้อจะเป็นสีเขียวนะคะพี่เนื้อจะเป็นสีเขียวนะคะพี่ขาสมเด็จแหวกม่านหลังสีวลีค่ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขานะคะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อปานขี่ปลาค่ะพี่ขอไว้ที่700ค่ะ หลวงพ่อปานขี่ปลาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อนายนะคะ พี่องค์พ่อนายนี้ขอไว้ที่600บาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อนายองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อจงนะคะ พี่นะคะเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อจงนะคะ พี่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทค่ะพี่ องค์นี้ขอไว้ที่500บาทเหมือนเป็นแผ่นปั๊มหรือเปล่าอันนี้หนูก็ไม่แน่ใจนะคะ พี่นะคะหนูได้มาสภาพนี้นะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นห่วงเชื่อมหลวงพ่ออีค่ะ องค์นี้จะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่ออีองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทค่ะพี่เนี่ยค่ะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่ออีนะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะ ขอไว้ที่500บาทจ้ะ รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่องค์นี้นะคะ พี่ขานะคะเหมือนมีก้นอุดอยู่หน่อยๆนะคะ แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นพระปิดตาพิมพ์เขากว้างหลังพิมพ์ เป็นพิมพ์เขากว้างแต่ไม่ทราบว่าปิดตาอะไรแต่นั่งกว้างๆอย่างนี้นะคะนะคะองค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะ องค์นี้หนูขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระพุทธชินราชค่ะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่500บาทค่ะพี่ พระพุทธชินราชองค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พี่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะ พี่ขานะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พี่500บาทปลายทาง50บาทค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อสังกระจายค่ะ พี่500บาทเหมือนกันค่ะ รูปหล่อสังกระจายนะคะ พี่ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยจ้ะพี่รูปหล่อสังกระจายค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวย เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะ นะคะมีรอยจานด้วยนะคะ พี่นะคะจะมีรอยจานค่ะพี่หนูขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ พี่เหรียญกลมหลวงพ่อกวยค่ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อโสธรองค์นี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะ เหรียญฉลุหลวงพ่อโสธรนะคะ พี่หนูขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเหรียญฉลุหลวงพ่ออีเป็นเหรียญฉลุหลวงพ่ออีนะคะ แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ พี่ขาเหรียญฉลุหลวงพ่ออีค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะคะ พี่องค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะ พระกิ่งคลองตะเคียนองค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ พี่ขาพระกิ่งคลองตะเคียนค่ะ โอเคนะคะ พี่ขา EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะ พี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆแอดไลน์มาหาหนูได้นะคะ พี่ขาที่เบอร์โทร 0840659180 ค่ะ พี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ